ผมอยากจะถามพี่หน่อยว่าพี่ตัดผมล้อเลียนหลวงพ่อทำไมครับ
เราไม่ได้ตัดล้อเลียนหลวงพ่อ
ทำไมครับ
เราตัดเพราะเราสไตล์เราสักมาโชว์เราไม่ได้สักมาเก็บ
พี่เอาผมไหมถามดิ
เดี๋ยวพี่พูดชนพี่ลองกับผมไหม
พี่เอาผมไหม
อะไรนะ
พี่ลองกับผมไหม
มึงกระพริบอะไร มึงกระพริบอะไรอ้วน
เดี๋ยวก็ยิงแม่งเลย
อ๋อนี่ตัวเปิดเหรอ
ผมจะเอาหัวรองไว้ตรงเนี้ยแล้วพี่ถอยรถเลยนะ เฮ้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับผมวันนี้ก็มางานปลุกเสกหลวงพ่อพัดปุญญากาโม จังหวัดนครสวรรค์วัดห้วยด้วนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมากวนส้นตีนพวกเซียนพระนะครับและนี่ก็คือลูกกระจอกของผมเองนะครับผมมึงชื่ออะไร
อ้วนแปปโฮ
เกิดมาเพื่อ
ค่ายเปียกโซเยต
ดีมากไอ้น้องชายอะไรนะ
ไม่มี
พี่เป็นช่างภาพของที่วัดเหรอใช่ไหม
ไม่ใช่
พี่รู้จักนักเลงเบอร์ต้นประเทศไทยปะ พี่รู้จักนักเลงเบอร์ต้นประเทศไทยไหม
ไม่รู้จัก
ผมนี่ไง
โอ้โห ครับเลย เฮ้ยติ๊กเบอร์ด้วยเฮ้ย
หัวเราะแบบมีอำนาจเลยดิ
วันนี้ผมมาเจอนักเลงเบอร์ต้นๆของประเทศไทยไม่น่าเชื่อ
ถามตรงๆเลยพี่อยากเปลี่ยนเลนส์แว่นใหม่ไหม
โอ้ จะไปหาซื้อที่ไหนอ่ะ
ไม่ผมเปลี่ยนให้ฟรีบริการเปลี่ยนฟรีถึงบ้าน
เฮ้ย
นี่
มือโอ้
พอกันนะกูจะโดนล็อกแล้ว
หัวเราะกับพ่อมึงอะ
จริง
เอาไอ้คิงไปต่อยดีกว่า
แล้วนะเว้ย
เฮียก้าวร้าวเกินไปแล้วไอ้สัตว์
ลอง
ไอ้อ้วนแม่งตบกูไอ้สัตว์ เฮียแม่งเบิ้ลกูสองเลย
ขอลืมไปว่าเป็นหัวหน้าแก๊ง ขอโทษครับทุกคน
ไอ้เชี่ยนี่คือรองหัวหน้าแก๊งชื่อว่าคิง
ดูแต่งตัวด้วย วิก
ไม่รู้จัก
อีกตัวนึงไปไหน
เบฟวิก นี่ดิ
ดันให้พวก9คนนั้นดัง
ดีมากไอ้เบฟวิกมานี่
นี่
รายงานตัว
อย่างเงี้ยเหรอ
อ่านตกไปฉลับ
เอามึงตบกูทำไมเนี่ย
เบฟวิก
มึงเจ็บมือไปหมดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เอาไงดีวะพวกเรา เขาไม่เกรงใจเราเลยวะ เขาไม่รู้จักเสียก็เสียเออเอาไง
เอาดิ ไม่กูเห็นหัวมันน่าตบดีกูก็เลยลองมาตบดู
เอาดู
กูเจ็บมือไปหมดแล้ว
ถ้าไม่ใช่ผมอยากจะถามพี่หน่อยว่าพี่ตัดผมล้อเลียนหลวงพ่อทำไมครับ
เราไม่ได้ตัดล้อเลียนหลวงพ่อ
ทำไมครับ
เราตัดเพราะเราสไตล์เราสักมาโชว์เราไม่ได้สักมาเก็บ
โอเครู้เรื่องขอคำคมเด็ดๆหน่อยครับ
ในวันที่คุณสำเร็จอ่ะมันไม่ใช่วันที่คุณมีใบปริญญาแต่มันเป็นวันที่คุณมีปัญญาเลี้ยงพ่อแม่คุณได้ฝากไว้ให้คิด
เย้ คำคมบาดใจ
หนูว่า TikTok มันเป็นกระแสมันเป็น อุ้ยคนเหี้ยดูดิโคตรใหญ่
ได้ข่าวว่าเอ็งอำลาจากวงการ YouTube ไปแล้วเหรอวะ
ไม่ได้อำลา ผมไม่ค่อยย้อนเยอะ
ไม่ได้อำลาแต่ก็ยังทำอยู่
ล่าสุดไปขายพระแล้วนะครับชื่อว่าเพจอะไรครับ
แป้งฝุ่น FC
พระปลอม
ไม่ใช่จะเคลียร์พระปลอมกูเคลียร์จอนลูกน้องก่อน
จอนเชี่ยเนี่ยเหรอ จังหวะตัดไปแล้วลืมไว้จอนให้มันแล้วมันเหลือข้างหลังก็เลยไว้เป็นจอน
เลยไม่มี เอาแม่ง
ไอ้พวกที่นี่คนตีเราอ่ะเฮ้ยไปเดี๋ยวกูพาพวกเพื่อนๆไปก่อนนะน้องๆทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กูจะไปกระทืบเด็กไอ้เหี้ยเสื้อแดงเนี่ยยืนกับส้นตีนกูดีนะเฮ้ยมานี่หน่อยดิน้อง เด็กมันห้าวใส่กูอ่ะอ้าวเหี้ยมันวิ่งหนี
เรียกพวก
เฮ้ยแม่งเรียกแล้วมันวิ่งหนีว่ะ
สเก็ต
นี่ไงนี่ไงกูเจอตัวละโค้งมางี้ ไอ้น้องมานี่หน่อย พ่อไอ้คือใครวะ
ไม่รู้
เฮ้ย กูไม่อยากท้าต่อยมึงว่ะ พ่อมึงอะเรียกมาต่อยกูดีกว่ากล้าปะ
ไม่รู้
แม่มีไหม
มี
เด็กๆบวิทนี่หว่า
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยพ่อเองสักลายทั้งตัวป่ะ
ไม่รู้
มันก้าวร้าวอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มึงทำอะไรเมื่อกี้มึงกัดฟันใส่กูเหรอเมื่อกี้มึงทำไง ตรงนู้นนะกูเห็น ไปโดนเพื่อนแกล้งไหมมึงอ่ะ ไปเราไปหาพวกสักลายเล่นเรือ ขอแอคนิดนึง อยากรู้จังอ่ะเนาะว่าแบบสักลายมาแล้วหนังจะเหนียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแบบว่าอยากลองของพระอาจารย์อ่ะ ยืนแล้วอ่ะเฮ้ยมึงยืนละมึงมาอยู่หน้ากูดิ มาอยู่หน้าดิเฮ้ยมึงอ่ะเวลานี่
หัวลายอะไร
เฮ้ยข้างหลังก็เข้าไอ้เหี้ย
ลายอะไร
มึงยืนปกป้อง
ใช่อะไรลาย
มึงยืนรับหน้า
พี่บอกว่าพวกสักลายสวยดี
อ๋อแล้วไป
ท้าตัวตัวเอาเดี๋ยวพูดเลยมึงอยากพูดอะไรมึงพูด
ตัวตัวไหมครับ
มึงพูดให้เหมือนทรงนักเลงเลยวะอ๋อตัวตัวไหมมึงจะท้าคนต่อยอย่างนี้เหรอ
พี่เอาผมไหมถามเลย
พี่ลองกับผมไหม
อะไรนะ
พี่ลองกับผมไหม
มึงกระพริบอะไร มึงกระพริบอะไรอ้วน
แล้วก็ยิงแม่งเลย
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
อ๋อนี่ตัวเปิดเหรอ
เอาแล้วรุ่นใหญ่มาแล้ว
ผมโดนแล้ว
เฮ้ยล้อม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 เลยล้อมเลย
โดนแล้ว
ก็เล่นกูไปแล้ว ล้อมเลย เฮ้ยล้อมเลยเฮ้ยล้อมเลยเอาละ ล้อมนะ
ไปพี่ดีเลย ครับครับก่อนครับ
ไม่พระที่คอขอได้ไหม
ขอได้ไหม
มาขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณที่ให้ผมครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
เขา
มา ขอบคุณครับ
เขา
เที่ยวไปส้นตีนเลย เฮ้ยมาว่ะเฮ้ย
ช่วยบอกว่าคะ
ไอพวกรถปอเล็กตึงแม่งมาแล้ว
ได้พี่ แจ็คปิดเก้ามา2 วันนี้
อยากเข้าไปนอนในรถเหรอพี่ได้ปะ อันนี้ใช่รถปอเต็กตึงไหมพี่
ไม่ใช่ครับกู้ภัย
ปอเต็กตึงกับกู้ภัยต่างกันไหม
ไม่ต่าง
ผมอยากเข้าไปนอนเล่นว่ะข้างใน
เดินตามสบายแต่ชื่อ
เอางี้ดีกว่าผมนอนเล่าหัวลองล้อแล้วพี่ก็ถอยหลังเหยียบหัวผมให้ทะลุเลยได้ปะ
ได้เลย
ได้แล้วก็โกยสมองขึ้นไปในรถได้ไหมผมจะเอาหัวรองไว้ตรงนี้แล้วพี่ถอยรถเลยนะ เฮ้ย สัตว์แม่งเอาจริง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็มาได้เปิดหูเปิดตากับทางสายหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับก็ใครที่มาสักการะบูชาก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทำหน้าที่การงานนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วขอให้ถูกหวยรางวัลที่1ด้วยนะครับผมไป ยังไม่ไปเหรอตากล้อง
เราด้วยดิ เราด้วย
อะไรครับน้อง
ลอตเตอรี่ไหมพี่
ไม่
เอาเลยนะคุณหนูหน่อย
ไม่ครับไม่
โอ้ผมไปด้วย
ไม่ได้
ไปเลยครับไปเลยครับ
พี่กลัวโควิดเนาะ
พี่ผมว่าพี่เป็นแล้วแหละ
พี่ไม่ได้เป็นโควิดพี่เป็นเอดส์
พี่
ได้